สวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะถามก่อนเลยว่าวันนี้โล่งไหมคะ หลังจากที่แถลงข่าวไปแล้ว
อ๋อก็ โดย การลาออกจากรัฐมนตรี ก็ เป็นหลายครั้งแล้วก็มันมีความรู้สึกว่าปกติธรรมดาถ้าหากว่าคนที่
ค่ะ
เป็นใหม่แล้วลาออกก็จะรู้สึกว่างโล่ง ยืนอยู่คน
ค่ะ
แต่ความว่างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ผม
อืมไม่แต่ว่า
ปกติ ไม่มีอะไรครับ
แต่ว่า เรื่องที่ท่านตัดสินใจแล้วก็เปิดกับสื่ออะค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสื่อก็ถามนั่นก็ ยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือ ผมคิดว่าถ้าเราอยู่ในตำแหน่งเนี่ย แล้วเราไปบอกว่าเราไม่อยู่แล้ว นะเราจะย้าย แต่เรามาคิดถึงหัวอกของ ผู้ที่เกี่ยวข้องคือคนที่อยู่ในพรรคเดียวกันเนี่ย จะอึดอัด และในคณะรัฐมนตรีก็จะอึดอัดไปกับเราด้วย
ค่ะ
เพราะว่า คนนี้ จะไม่อยู่ตรงนี้แล้วจะย้ายไปที่อื่น มันก็จะอึดอัดสู้เราไม่พูดดีกว่านะครับเมื่อไม่พูดมันก็ยังสามารถทำงานในส่วนที่ยัง ค้างอยู่ในกระทรวงนั่นแหละตอนนั้นมีกฎหมาย มี อนุบัญญัติ กระทรวงอะไรต่างๆที่ต้องเสนอ
ค่ะ
ถ้าเราบอกเราไม่อยู่แล้วเราเสนอ คนก็จะมอง เราแล้ว งานที่เราจะต้องทำให้มันบรรลุ ก็ บางคนก็อาจจะมองว่าธรรมดาปกติแต่ว่า ถ้าหากว่าดูถึง ความรู้สึกแล้วผมคิดว่าก็มีคน ส่วนหนึ่งบางท่านก็อาจจะรู้สึกเราก็คิดว่าเราก็อุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็รอจนถึง
แต่นี่ ค่ะ
สุดท้ายก็เราก็พูดไปก็ คงไม่มีอะไร
ค่ะ ทั้งทีก็แต่
มากมาย
ค่ะ ถามจริงๆว่า จุดที่ทำให้ตัดสินใจ
ก็ผมเรียนไปแล้วเมื่อวานนี้ว่า เศรษฐกิจ เราดูแค่ภาคพื้น ชาวบ้านและส่วน คนชั้นกลางเนี่ย ก็จะมีความพึงพอใจในเรื่องของ เศรษฐกิจเนี่ยน้อยนะน้อย ก็ มันก็อาจจะเป็นเพราะ งานใน แต่รัฐมนตรีที่มาจากคนละพรรคการเมืองเนี่ย โอกาสที่มันจะจับเข่าคุยกัน ทำให้ แนวนโยบายของรัฐบาลเดินไปให้ทะลุเลยเนี่ย มันเป็นไปได้ยาก เพราะต่างคนต่างมี ความเป็น ปัจเจก ของแต่ละพรรค อยู่ด้านหลังเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนไปตรงนั้นได้ วันนี้เนี่ยมันต้องรวมจิตรวมใจทุ่มเทเพื่อให้มันเกิดพลัง ในการแก้ปัญหานะฮะทำให้ประชาชน มีความสุข ในการแก้ปัญหาความยากจน อย่างเรื่องของที่ผมไปไกล่เกลี่ยหนี้สิน
ค่ะ
ครัวเรือนเนี่ยก็ส่วนหนึ่งที่เราทำ เสียงที่จะ กล กล่าว ว่าอะไรต่างๆนานา
ค่ะ
ได้ในระดับหนึ่งคือประมาณแสนครอบครัวเนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งเราก็รู้ว่า
อืม
ลักษณะเหล่านี้คนที่ไม่ปรากฏตัวอีกเยอะแล้วมันต้องใช้เงินเก่าเงินเก็บ ไปเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลใหม่มาแล้วเนี่ยยังมีหลายพรรค ก็จะแก้ยากอีกเหมือนเดิม เราคิดว่า ไปรวมนะไปรวมเพื่อให้ความฝันแลนสไลด์เขา เป็น310อะไรอย่างที่ พรรคเขาได้พูดคุยกัน ถ้าเราเป็นอีกแรงหนึ่งไปช่วยนะไปช่วยไปสนับสนุนเขา
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้ ความ ฝันของ ผู้คนและประชาชนได้ทะลุแล้วก็ไปบอกช่วยกันไปบอกเล่าให้กับผู้คนด้วยว่าช่วยกัน ทำให้มันแลนสไลด์ มันถึงจะแก้ได้ แก้ได้เร็วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อันนี้เอาจริงๆไปกันกี่คนนะสามมิตรไปหมดเลยใช่ไหมคะหรือว่าไงคะ
ก็คงเป็นรอบสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
พูดอย่างนี้นะครับอย่างคราวที่แล้วเนี่ยผมไม่มีพื้นที่เลยผมเหลือสุโขทัยอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ผมก็ไปเลือกดูพื้นที่ที่ว่างที่พรรค ไม่ส่งนะไม่ส่งเป็นมีแต่ตัวประกอบ เราก็ไปปั้นไปสร้างนะไปช่วยเอาคนกลุ่มนั้นเข้ามาได้แต่ที่นี้ของ เพื่อไทยเนี่ยผมเห็นว่าเขามีพื้นที่ที่จะสามารถ สร้างผู้แทน ได้มากได้เพิ่มแล้วก็ กระแสพรรค หรือประชาชน ให้ความสนใจกับเพื่อไทยอยู่แล้ว
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราไปช่วยนำเสนอหรือไปแนะนำในแนวทางที่จะ ทำให้เขาชนะการเลือกตั้งเพิ่มขึ้นเนี่ย ต้องบอกว่าเพื่อไทยมีพื้นที่ใหม่ๆเยอะไปสร้างใหม่ได้เยอะ เพราะคนของกลุ่มสามมิตรเนี่ยก็แยกย้ายกันไป ก็มากนะครับไปอยู่หลายพรรคเลยอะไป
ค่ะ อืมกำลังจะ
รวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทย
ค่ะ
แล้วก็เพื่อไทยแล้วก็ยังมีพรรคอื่นๆอีกเพราะฉะนั้น เราก็ไม่พยายามที่จะไปคิดถึงตรงนั้นแล้วเมื่อทุกคนเติบโต เป็นหนุ่มเป็นสาวอย่างที่ผมได้เคยเรียนไว้แล้วว่าต้องออกครอบออกครัวไปนะเป็นครอบครัวใหม่ นะก็วันข้างหน้ามีโอกาส ก็อาจจะได้ทำงานร่วมกันหรือไม่ก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่เราก็ต้องไปสร้างใหม่ นะสร้างใหม่มีพื้นที่ให้สร้างใหม่ได้เยอะนะผมคิดอย่างนั้นก็ ไม่ได้วิตกอะไรในเรื่องของการสร้างทีมงาน ให้เกิดขึ้นมาใหม่แล้วก็เป็นสสในพื้นที่ใหม่ๆได้เยอะเพราะว่า ในอดีตสสเก่าเนี่ยตก 40-50% นะครับ
ค่ะ
นะ400 เขตอ่ะ จะเป็นสสเก่าไม่ถึง50บางครั้งไม่ถึง 50% เพราะฉะนั้น ในพื้นที่ใหม่ๆก็ไปช่วยกันสร้างผมว่า จะได้ไม่ต้องเป็นภาระหรือไม่ต้องไป กดดันให้ ทีมงาน นะต้องตามกันไปทั้งหมดนะฮะเอาเป็นว่าสมัครใจไป
อืม
แล้วเราก็เป็นเพื่อนกันครับ
ค่ะ ก็คือ คนก็มองว่าสามมิตรแตกกันหรือเปล่า
ไม่แต่
อย่างนี้
เวลาเขาตั้งรัฐบาลผมว่า จะเป็นการประสานช่วยนะช่วยพรรค แต่ละพรรคอ่ะผมว่าถ้ามีสามมิตรอยู่ในนั้นแหละมันก็จะเป็นการช่วยกัน ส่งข่าวหรือพูดคุยอะไรกันได้ง่ายขึ้นการจัดตั้งรัฐบาลสำคัญนะครับ ตอนล่าสุดเนี่ยก็สามารถช่วยได้ถ้าหากว่า พรรคเขามีนโยบายให้ประสานงานอะไรกัน ก็สามารถทำได้บางครั้งเนี่ยผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่คุยกันยากแต่ให้ผู้น้อย
ค่ะ
หรือตัวรองลงมาเนี่ยได้คุยกันเนี่ยเขาจะเป็นการประสานให้ผู้ใหญ่ได้พูดได้คุยกันได้
ค่ะคือจริงๆแล้วเนี่ย จุดที่ทำให้ตัดสินใจเรื่องเศรษฐกิจอย่างเดียวล่ะคะ หมายถึงว่าเรื่องของ อะไรที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเอ๊ะอยู่ พลังประชารัฐแล้ว มันไม่โตกว่านี้ หรือยังไงฮะ
ทีมงานก็มีส่วนนะครับทีมงานเนี่ยถ้าหากว่า
อื ม
เรามีทีมในพรรคมีทีมมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาเป็นทีมงาน แล้วเนี่ยเราไม่ได้เคยร่วมงาน ในการสมมติว่าอย่างเรื่องนโยบายเนี่ยถ้า ทีมงานไม่ได้หันหน้ามาคุยกันมาทำนโยบายร่วมกันจริงจังแล้วเนี่ยเวลาปฏิบัติเนี่ย
ค่ะ อ่า
มัน ขับเคลื่อน ได้ไม่เป็นที่พึ่งที่หวังของพี่น้องประชาชนเนี่ย เรามองดูแล้วทีมของเพื่อไทยอ่ะเขาแน่นนะครับแน่นแล้วก็เคยทำงานได้ผลแล้วก็เป็นทีมเก่าที่เป็น เพื่อนฝูงนะเป็นเพื่อนฝูงเป็นพี่ๆน้องๆเนี่ยมัน มองเห็นกันอยู่นะเราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นความน่า มั่นใจนะครับแล้วก็อย่างทีมเศรษฐกิจนะหัวหน้าทีมเศรษฐกิจ
ค่ะ
คุณเศรษฐานะครับผมก็ดูท่าน
ค่ะ
พูด บรรยายนะใน ข่าวสารเป็นคลิปออกมาเนี่ยผมว่าเขาคิดได้ตรงประเด็นนะคิดได้ตรงประเด็นแล้วก็ เอามาจากภาคธุรกิจอ่ะมันจะมีจุดแข็งตรงที่ว่าการขับเคลื่อนและกระเดินไปข้างหน้าเนี่ย เส้นทางหรือระยะเวลาในการ ปฏิบัติเนี่ยมันจะรวดเร็วกับภาคราชการ คิดหรือดำเนินการอันนี้มันก็จะเป็นจุดแข็งที่
ค่ะ
เราต้องทำงานภายใน4 ปีถ้าคิดไปต้องปีกว่าแล้วค่อยทำเนี่ยไม่ทันนะครับมันต้องคิด7 วัน แล้วก็เริ่มดำเนินการ ให้โจทย์ออกมาแล้ว ทีมคิดเนี่ยต้อง ลงมือแล้วเร่งด่วน นะในการคิดในการแก้เพราะว่าเรา ต้องวิ่งตามนะเราต้องวิ่งตามประเทศเพื่อนบ้าน และต้องแซงไปให้ได้นี่คือเป้าหมายที่ผม ถึงแม้ว่าผมจะอายุ มาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันก็ ยังมีไฟ ที่
ค่ะ
จะช่วย เร่งและเดินแก้ไขอยู่อย่างเช่นเวลาเข้ากระทรวงเนี่ย ผมทำงานเต็มที่ไม่ว่าผมจะได้รับตำแหน่งอะไรผมทำเต็มที่ให้มันออกมาเนี่ยถ้า
ค่ะ
ทุก กระทรวง ไปร่วมแรงร่วมใจแล้วเร่งรัด แก้ไข นะจะทำอะไรสักอย่างเนี่ยมันต้องมี มติครม.รองรับหรือมีกฎหมายรองรับการออกกฎหมายฉบับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราไม่ตามจริงๆแล้ว2 ปีกว่า2 ปีกว่ารัฐบาลมันยังไม่ถึงอยู่ไปถึง2 ปีกฎหมายก็ไม่เสร็จก็ทำไม่ได้ แต่ผมทำกฎหมาย
อืม
จบมา9 ฉบับ เอาเป็นว่า มากที่สุดอะในรัฐบาลที่มาจากเลือกตั้งกันน่ะกฎหมายของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยออกมามากที่สุดและเป็นฉบับใหญ่
ค่ะ
ๆนะอย่าง ประมวลกฎหมายยาเสพติด ป้องกันการกระทำความผิดซ้ำ การปราบปราม การทรมานอุ้มหาย
ค่ะ
และ กฎหมายพืชกระท่อม สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใช้เวลาเดือน2 เดือนทำเสร็จ มันต้อง
อืม
2 ปีขึ้น
ค่ะ
นะถ้าเราไม่ทุ่มเทตั้งใจจริงๆแล้วเราไม่สามารถเร่งรัดได้
ค่ะ
มันอย่างไอ้กฎหมายป้องกันการกระทำความผิดซ้ำในเรื่องเพศ และความรุนแรงเนี่ยผมเอาเข้าสภา อยู่ในชั้นกฤษฎีกาต้องใช้เวลาตั้ง6 เดือน8 เดือนแต่ผมเอาเข้าสภาเนี่ยวาระ1
ค่ะ
ถึง 3เนี่ยผมใช้เวลา21 วัน แล้วมีโควิดด้วยเนี่ยถ้าเราไม่ทุ่มเทจริงๆไม่เสร็จหรอก
ค่ะ อ่า
เพราะมันเป็นความปลอดภัยกับสุภาพสตรีเพราะเห็นมัน
ค่ะ
ถึงมันจะไม่ได้เกิดขึ้นเยอะแต่ว่าเราไม่มีเครื่องมือการป้องกัน
ค่ะ
เราต้องมีการป้องกันเรื่องนี้นักโทษประเภทนี้ออกจากคุกมาต้องใส่ EM ต่ออีก
อืม
ไม่เกิน10 ปีเนี่ยมันก็ทุกคนก็เห็นด้วยหมดสภาว่าเราทุ่มเทและเดินพูดคุยบอกเขานะครับ
ค่ะ
ทุกพรรคไม่ได้มีอะไร
ค่ะ
เป็นเครื่อง ขวากหนามขวางกั้นเลยนะเห็นด้วยกันหมดช่วยกัน
ค่ะ ค่ะแต่อย่างนี้งานมันก็ไปได้นี่ แล้วทำไมถึงต้องย้ายอ่ะ
มันก็เป็นกระทรวงเดียวที่มันไปได้ไง
อ่า
ทีนี้ถ้าหากว่ามันเป็นแนวไปทั้งหมดรัฐบาลเนี่ยขับเคลื่อนกันนะครับไม่ใช่ของเขา ของคุณของเธอของฉันแต่เป็นของประชาชนเนี่ยมันจะไปได้ถ้าเป็นพรรคใหญ่พรรคเดียวเลยเนี่ย
ค่ะ
นะผมมองดูในมุมมอง ว่าตรงนี้เนี่ยเราจะแก้เรื่องเศรษฐกิจประเทศเราจะเป็นหนี้สินน้อยลงอะไรเนี่ยแล้วก็กระทรวง
ค่ะ
ต่างประเทศต้องยื่น เมนู ติดมือไว้ไปคุยประเทศไหนอย่างไรต้องเจรจาเอาโควต้าเอาประโยชน์ ต่างๆเข้ามา อันนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่มีความจำเป็น
ค่ะ กับคุณสุริยะเองเนี่ย
ครับ
เดิมเนี่ยคุณสุริยะก็บอกว่าเหมือนพูดเหมือนว่าคุณสมศักดิ์ไปไหนไปด้วยเนี่ย
ก็
แล้วทำไมถึง
มัน ครับ
แยกกันเดินคะ
ถึง คุณสุริยะก็ไปเพื่อไทย
ไปด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
เขาก็ไปเพื่อไทยตัดสินใจไปเพื่อไทย
อื
แต่ว่าก็ต่างคนต่างตัดสินใจแต่มันตรงกันไง
ม อ๋อเพราะว่ายังงงๆว่าคุณสุริยะพูดตลอดทุกครั้งที่ถามว่า ไปเพราะฟัง ท่านสมศักดิ์พูดเนี่ยเหมือนกับ ท่านสุริยะจะไม่ไปเพราะว่าตอนที่คุยถามนั่น
ครับ
คุยกับเพราะว่าท่านสมศักดิ์บอกไม่ได้บอกท่านนายกแต่บอกท่านสุริยะ
ครับ เอาอย่างนี้ คือท่านนายกกับท่านสุริยะได้คุยกัน
ค่ะ
และท่านนายกก็บอก ให้บอกถึงผมด้วย
อ่า
ว่า ก็ไม่ได้ มีความรู้สึกที่ไม่ดีอะไรต่อกันท่านก็ขอให้โชคดีเมื่อตัดสินใจไปแล้ว
ค่ะ
ท่านก็ อวยพรให้ ก็ด้วยความเคารพ ท่านนายกท่านเป็น ผู้บริหารเป็นผู้นำที่ดีที่เข้มแข็งนะครับ
ค่ะ
แต่ว่า ท่าน ก็เป็น8 ปีแล้วอะไรต่างๆเหล่านี้เราก็คิดว่า
ค่ะ
ในทิศทางของการทำงานเดินการก็ อาจจะแยกกันในช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งอันนี้ครับเพราะว่าทิศทางและแนวทางต่างๆก็ตามที่ผมได้เรียนแล้วนะครับ
ค่ะแต่ทีนี้เนี่ย กับท่านนายกกับและกับลุง ยังไปลาแต่กับนายกไม่ลาแสดงว่าต้องมีอะไรหรือเปล่าคะพี่
ไม่ใช่ท่านสุริยะกับนายกคุยกันก่อนแล้ววัน
ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นวันที่ประชุมครม.วันนั้น
ค่ะ
ผมไป ทำธุระที่อื่นไม่ได้เข้าแล้วนายกก็พูดคุยฝากฝังกันไว้
ค่ะ
ในการที่ท่าน ทั้งสองคุยกันนะครับแล้วท่านนายกก็ไม่ได้อยู่วันที่ผมไปลา
ค่ะ
หลังใหญ่เพราะว่าการลาออกเนี่ยเราไม่ได้บอกใครต่อใครไว้ก่อนหน้าเราจะไปลาแล้วเราถึงว่าออกวัน
ค่ะ
มันมีกำหนดวันเวลาคือ16ไปลา17ลาออก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าวันที่16ท่านนายกก็ไปต่างจังหวัดไปก็ไม่ได้มีโอกาสพบกันแต่ว่า
อื ม
ท่านสุริยะกับนายกก็ดูเหมือนได้คุยกันแล้วท่านสุริยะก็มาบอกผมว่าท่านนายกก็ ไม่ได้ว่าอะไร
ค่ะ ยังทำงานร่วมกันได้กับ ทุกปอไหมคะ
คืออันนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกรรมการบริหารพรรคนะ ว่าเขาจะตัดสินใจอย่างไร ผมเนี่ยถ้าวันนี้ต้องบอกว่า เราเป็น สมาชิก พรรค ใหม่ เรื่องแนวนโยบายเนี่ยเราไปกำหนดเองไม่ได้ นะแต่เป็นเรื่องของพรรค นะการทำงานเราก็บอกแล้วผมเป็นเหมือนน้ำเนี่ยที่เทลงไปในแก้วน้ำแข็ง มันมีช่องว่างตรงไหนน้ำก็ต้อง ลงไปแทรก
เติมหน่อย
ไปเติมให้มัน มีไม่มีช่องว่าง มันเป็นลักษณะนั้นแต่ว่าเราไม่ได้เป็นคน
ค่ะ
กำหนด
หมายถึงนโยบายละ
ไม่ได้แต่ว่า ในส่วนของการทำงานไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะฮะ
ค่ะ
เราไม่มีเงื่อนไขทั้งสิ้นครับ
ตอนนั้นท่านก็เคยอยู่เพื่อไทยแล้วเดินออกมา กลับไปอีกรอบหนึ่ง คนตอนนั้นที่เดินออกมาเนี่ย จากกันด้วยดีไหมคะแล้วกลับไปเที่ยวนี้มันทำงานกันได้เหมือนเดิมไหม
ไม่ คือในช่วงนั้นเนี่ยมันอย่างนี้ ผมเนี่ย ถูกตัดสิทธิ์ ทางการเมืองนะครับ ผมไม่ได้เป็นสสของเพื่อไทยหรือ พลังประชารัฐนะครับผมถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองแล้วก็ในช่วงหลังก็มีการ ปฏิวัติรัฐประหารต่อผมก็หยุดไป10 ปี
ค่ะ
พรรคมัชฌิมาธิปไตยนะที่ผม
อันนั้นมันไทยรักไทยเนาะ
ก็ ไม่ได้ ผมไม่ได้ผมอยู่ไทยรักไทยมันถูกตัดสิทธิ์
ทีมเดิม
ผมมันบ้านเล็กๆที่111เราถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็เป็นบ้านเลขที่111ก็หลุดออกมาแล้วก็
ค่ะ
มัชฌิมาเนี่ย ทุกคนก็บอกเป็นพรรคการเมืองของผมแต่ผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกเพราะผมถูกตัดสิทธิ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาภูมิใจไทยตอนนั้นก็อยู่ในช่วงผมถูกตัดสิทธิ์
ก็แสดงว่า
นึกออกนะ
ความสัมพันธ์มันก็เป็นไปได้ด้วยดีอยู่แล้วเพราะว่าเรา กับท่านทักษิณจริงๆแล้ว ก็คือ กับท่านทักษิณยังคุยกันอยู่ไหมฮะ
ผมไม่ได้ติดต่อท่านเลยนะเพราะว่า ผมเป็นคนที่อยู่ในกรอบ
ค่ะ
อยู่ในกรอบ แล้วก็ ถ้ายัง อยู่ในตำแหน่ง ทางการเมืองอยู่กับรัฐบาล ผมไม่ได้ ประสานงานหรือไม่ได้พูดคุย อะไรกับใครที่อยู่ในนอกกรอบเลยนะครับผม
แต่ลาออกแล้วอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมคะ
ยึดมั่นถือมั่นในแนวทางถ้าเราออกแล้ว
ลาออกแล้วอีกเรื่องหนึ่ง
มันก็เป็นธรรมดานะครับเพราะผม
<laughs> ค่ะ
จะไปเป็นสมาชิกพรรค เพื่อไทยนะครับก็มีโอกาสได้เจอท่านหรือได้พูดคุยท่านเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ว่าจะเป็นเรื่อง ที่ดีนะที่ดีมากกว่านะครับก็ได้
ค่ะ นัด ท่านหรือยังคะ
ก็มีโอกาสก็ต้องไปเจอฮะมีโอกาสต้องเจอท่านนะครับ
ก็วันนี้แหละไปละมั้ง
<laughs>
<laughs> ท่านสมศักดิ์คะคนสงสัยนิดนึงว่า
ครับ
เป็นเพราะสองปอ แยกกันใช่ไหมถึงตัดสินใจ อะไรที่เป็นจุดที่ทำให้ตัดสินใจนอกจากเรื่องของเศรษฐกิจอ่ะ
ผมไม่ได้ยินเสียงถามใหม่นะครับ
ถามว่าเป็นเพราะว่าสองปอเขาแตกกันหรือเปล่าเลยตัดสินใจ อะไรที่เป็นจุด
ก็เป
ที่ทำให้ตัด็สินใจนะ
นเหตุผล มันเป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
เราดูแล้วเนี่ยการทำการเมืองเนี่ยเราไม่ได้ ไปอยู่พรรคที่ต้องรวบรวมเสียงพรรคหลายพรรคนะ
ค่ะ
มันเป็นเหตุผลข้อหนึ่งที่สนับสนุนเหตุผลใหญ่ที่ผมบอกว่า นโยบายมันไม่สามารถขับเคลื่อนปฏิบัติได้เพราะถ้าเป็นพรรคเล็ก กระทรวงเศรษฐกิจมีหลายกระทรวงที่จะต้องแบ่งและแจก ไปที่นู่นบ้างที่นี่บ้าง นะแล้วก็จะขับเคลื่อน มันก็ไปได้ไม่เต็มที่ท่านนายกก็เหนื่อยเพราะว่า
ค่ะ
เหมือน เหมือนหลายกระทรวงเนี่ยมาจากหลายพรรคก็เหมือนจับปูใส่กระด้งอ่ะ
ค่ะ
จับเขาเรียกว่าจับปูใส่กระด้งหรือจับปูในกระด้ง
อืม ค่ะ
มันวุ่นวายกันไม่หมดไง
ค่ะ แต่จริง
ครับ
ค่ะท่านสมศักดิ์คะจริงๆแล้วรู้สึก ในส่วนของท่านนายกเนี่ย ท่านจะเคืองไหมเพราะว่ามันคนละขั้วเลยนะไป
อย่าไปถามเลยเรื่องอย่างนี้ผมว่า นะ
แต่เจอกันก็ยังคุยกันได้อะไรได้เหมือนเดิม
ผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้ ใช่ผู้ใหญ่ไม่ได้คิดหรอกเพราะว่ามันเรื่องของบ้านเมืองไม่ใช่เป็นเรื่องของส่วนตัว
ค่ะ
นะครับ
ไปเพื่อไทยมีเงื่อนไขอะไรไหมคะ
นะ ไม่ได้มีไม่ได้คุย ไม่เจอใครเลยจะมีเงื่อนไขอย่างไรแต่เชื่อว่า ผู้บริหารเขาก็ต้องดู นะครับต้องดูความเหมาะสม
ค่ะแต่ท่าน
นะครับ
ค่ะ ท่านก็สามารถทำงานได้กับทุกคนกับพี่อ้วนกับทุกคนที่เคยอยู่ด้วยกันใช่ไหม
โอ้ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาอยู่แล้ว นะครับเรื่องการทำงานเราเอางานเป็นหลักเป็นที่ตั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับพี่อ้วนก็ดี
ใน ค่ะ ก็คุ้นเคยกันอยู่แล้วอย่างนี้ตั้งเป้าใน
ครับ
ทีมของท่านนะ
ไม่ได้ตั้งเป้าอะไรไม่ได้ตั้งเป้าอะไร
ว่าจะ
ก็ มีโอกาสได้ไปช่วยทำนโยบาย ในบางส่วนก็จะดีนะครับแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไปช้า ทำเสร็จแล้วแต่ที่ประกาศออกมาก็ดี
แต่นี่ก็ช้านะถ้าบอกหรือว่าคุยกันไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วนะครับ ไม่ช้าไม่ช้า
เพราะเขาก็ประกาศ เมื่อวานนี้
ก็ประกาศไปเรื่อยๆนโยบาย
ประกาศไปเรื่อยๆเพราะเมื่อวานนี้ ค่ะ
ยังที่เขายังอุบไว้ยังไม่ถึง ยุบสภาก็ยังอุบไป
ก็ยังมีส่วนที่เราจะไปร่วมได้ใช่ไหม
ประกาศได้ ใช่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 ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะแล้วมีโอกาสต้องรบกวนอีกนะคะรัฐมนตรีขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ